สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆ แก้ขาเข้ากางเกงข้าราชการตัวนี้นะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็ต้องให้ลูกค้าเลือกปลายขาที่เขาต้องการนะคะ ปลายขากางเกงตัวนี้นะคะ เราจะต้องเก็บเข้าสองฝั่งนะคะ เพื่อเพิ่มความเนียบให้งานนะคะ เริ่มแรกเลาะปลายขาออกก่อนเลยนะคะ พอเลาะปลายขาออกเรียบร้อยนะคะ เราก็มาดูว่าลูกค้า อยากได้ปลายขาที่เท่าไหร่นะคะ ตัวนี้นะคะ ปลายขาอยู่ที่เกือบเก้านิ้วนะ ลูกค้าอยากได้ที่เจ็ดนิ้วนะคะ ประมาณนี้นะคะเจ็ดนิ้วนี่คือครึ่งหนึ่งนะคะ เราจะเฉลี่ยสองฝั่งนะคะ ให้เหลือเท่าๆกัน ก็วัดดูว่าข้างละเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จำไว้นะคะ จากนั้นก็กลับตัวกางเกง ออกมานะคะ เราจะเริ่มทีละตะเข็บนะคะ ตัวเลขที่เราจำไว้นะคะ ตัวนี้อยู่ที่สองเซนครึ่งนะคะ เราก็จะ วัดจากตะเข็บออกมาเลยสองเซนครึ่งนะคะ สองข้างก็ต้องเฉลี่ยเท่ากันนะคะ กางเกงแบบนี้จะขาเข้าง่ายนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีทับคิ้วนะคะ จากนั้นนะคะใช้ไม้บรรทัดตีเลย ยิงขึ้นหาสะโพกนะคะ ถ้าเขาเก็บสะโพกด้วยเราก็ต้องวัดสะโพกวัดต้นขานะคะ ตัวนี้สะโพกต้นขาเราจะเก็บนิดๆนะคะ เราวัดต้นขาลูกค้าไว้แล้วนะ เนี่ยนะคะ ขีดประมาณนี้ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ ตรงใต้เป้านี้เรา ตีขึ้นไปถึงใต้เป้าเลยนะคะ ถ้าต้นขาเต็มก็ไม่ต้องถึงนะคะ ก็จะอาจจะเก็บอยู่แค่เลยเข่าขึ้นอะไรประมาณนั้น ดูความเป็นไปได้ของงานด้วยนะคะ ว่าเก็บได้เท่าไหร่นะคะ เนี่ยต้นขาตัวนี้อยู่ที่ยี่สิบสองนะคะ ต้นขาลูกค้าอยู่ที่ยี่สิบสองนะคะ ตัวนี้มันจะยี่สิบสองกว่าๆนะคะ เราสามารถเก็บเข้าไปได้นิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ราคางานนะคะ เริ่มต้นที่ห้าสิบบาท ราคางานเริ่มต้นที่ห้าสิบบาท แล้วก็ ไล่ขึ้นตามลำดับความยากง่ายของงานนะคะ การเอาขาเข้า บางคนอาจจะหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบนะคะ ไล่ขึ้นตามลำดับนะคะ หรืออาจจะร้อย ร้อยยี่ สองร้อย สองร้อยห้า อันนั้นก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความสามารถของช่างนะคะ ทำการเลาะใต้เป้าออกก่อนนะคะ งานจะได้สวย อีกขาข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ วาดเหมือนกัน จากนั้นก็จะมาเดินเส้นตามตะเข็บที่เรา วาดไว้เลยนะคะ เราต้องใช้สายตานะคะ ในการมองงานว่างาน เก็บขนาดไหนสวยไม่สวยนะคะ อันนี้เป็นเทคนิค เฉพาะตัวของช่างแต่ละคนนะคะ เก็บไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทุกตะเข็บเลยนะคะ ตามตำแหน่งที่เราวาดไว้ การแก้งานนะคะ เราจะต้องวัด ถ้าเราแก้ทั้งตัวนะคะ วัดเอว วัดสะโพก วัดต้นขา ความยาวขา ปลายขาที่ลูกค้าต้องการนะคะ พวกเนี้ยต้องวัดนะคะ ไม่งั้นก็แก้งานยากนะ แล้วก็ราคางานนะคะ กางเกงเนี่ยมันจะเป็นจุดแก้เอว ราคาหนึ่ง ขาเข้าราคาหนึ่ง ตัดขาราคาหนึ่งนะคะ ราคาขึ้นลงตามความยากง่ายของงาน ราคางานแปะอยู่หน้าเฟซนะคะ เข้าไปดูได้ เฟซคนซ่อมผ้า การวาดเป็นแค่แนวทางนะคะ เราก็ต้องมองด้วยว่าสวยไม่สวย จากนั้นนะคะเราจะมาทำการเลาะแบะตะเข็บกัน แบะตะเข็บออกนะคะแล้วเราก็จะเอาไปรีด ต้องแบะทุกตะเข็บเลยนะคะ แล้วก็เอาไปรีดนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำการโพ้งริมกันนะคะ การโพ้งริมนี้นะคะเราจะโพ้งแค่ หนึ่งตีนผีของจากโพ้งนะคะ ถ้าคน ไม่เก่งเนี่ยก็ค่อนข้างจะต้องระวังนิดนึงนะคะการโพ้งตัดผ้าเยอะก็ ถ้ามีปัญหามาไม่ไม่มีตะเข็บให้แก้ออกนะคะ เราต้องเหลือตะเข็บไว้ด้วยนะ โค้งแต่ละตะเข็บให้เท่ากันนะคะทั้งสี่ตะเข็บเลย นี่คือการแก้ที่เรียบร้อยนะคะถ้าเกิดว่าคนง่ายๆหน่อยเขาก็จะไม่แบะตะเข็บอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเราแก้เรียบร้อยเราก็เรียกราคาได้ตามความเหมาะสมของงานนะคะ พอเราโพ้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ มาเย็บใต้เป้า ซ้ำใต้เป้าตรงที่เราเลาะออกนะคะ
แล้วก็
ย้ำสักสองรอบนะคะตะเข็บ การแตกนะคะ สองรอบสามรอบอะไรก็ว่าไป จากนั้นนะคะเราจะมาทำการสอยปลายขากันนะคะ การสอยปลายขานี้ถ้าเกิดว่าเป็นงานเป็นราคาราคามันก็จะสูงกว่าเย็บปลายขานะคะ ก็บวกเอาตามชอบนะคะบางคนอาจจะห้าสิบบาท หกสิบบาทหรือว่าอะไรก็ว่าไปนะคะ ราคางานไม่ต้องมายึดติดกับคนสอนนะคะอยู่ที่เราเลยเราจะเอาเท่าไหร่อันนั้นก็แล้วแต่เราเลยนะคะ ตามความสามารถของตัวเองนะคะ ก็สอยไปเรื่อยๆนะคะสอยไปจนรอบทั้งสองขาเลยนะคะ เนี่ยนะคะสอยประมาณนี้เลย เนี่ยนะคะ ข้างในก็ประมาณนี้นะคะก็สอยไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยนะคะ เอาขาสองข้างมาวัดกันนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ งานขาเข้ากางเกงข้าราชการนะคะ ชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ